สวัสดีครับกลับมาพบกับโบ๊ะบ๊ะขยี้ข่าวกับบาสนะครับวันนี้เองทาง เพจเราก็ได้รับข้อมูลและก็ภาพ เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมในหลายพื้นที่ทั้งพื้นที่จังหวัดยะลาและก็นราธิวาสแต่จะพาไปที่พื้นที่หนึ่งฮะในส่วนของ หมู่สามตำบลตันหยงมัดอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสนะครับในส่วนตรงนี้เองทางพลตรีเฉลิมพร ขำเขียวนะครับผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สิบห้าแล้วก็เป็นผบชก นราธิวาสด้วยนะครับท่านได้นำกำลังพลลงไปช่วยประชาชนนะครับในขั้นต้นก็เป็นการ ลงไปช่วยพี่น้องประชาชนที่ ประสบอุทกภัยในพื้นที่ โดยแผนขั้นต้นก็เรื่องของการ ย้ายนะครับผู้ป่วยติดเตียงเด็ก หรือว่าผู้ที่ ประสบปัญหานะครับไม่สามารถที่จะ ออกมาได้ทางหน่วยก็มีทั้งเรื่องของการเข้าไปช่วย นะครับเอาเรือท้องแบนเข้าไปช่วยนะครับมีทั้งในส่วนของการใช้เชือกนะครับโรยตัวไปตามน้ำไปผูกต้นไม้แล้วก็พาชาวบ้านออกมานะครับขั้นต้นตรงนี้เองนะครับ ก็จะมีการช่วยเหลือไป อย่างเงี้ยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เดี๋ยวเราจะไปดูภาพกันนะครับว่าในส่วนของการช่วยเหลือเนี่ยมันทำงานอย่าง ยากลำบากท่ามกลางกระแสน้ำที่สูงนะครับส่วนหนึ่ง ที่เกิดปัญหาน้ำท่วมหนักนะครับไม่ว่าจะเป็นนราธิวาสหรือยะลาก็คือว่าพื้นที่ ของบ้านเราเนี่ยมันมีฝนตกมาก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็มันเกิดมวลน้ำสะสมนะครับอยู่ตามเขา ซึ่งถึงฝนตกไม่หนักนะฮะแล้วก็เริ่มที่จะแบบปล่อยปลายแต่มวลน้ำที่สะสมจำนวนมากเนี่ยครับมันไหลจากเขาลงแม่น้ำนะครับพอพอลงแม่น้ำนี่ก็จะเอ่อล้นตลิ่งในคลองธรรมชาติซึ่งจะประสบปัญหากับ ในส่วนของผู้ที่มีบ้านเรือนอยู่ติดกับริมคลองนี่ส่วนหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับก็เป็นน้ำจาก มาเลเซียนะครับที่เกิดน้ำท่วม นะฮะก็เริ่มระบายนะฮะไหลมาตามแม่น้ำโกลกบ้าง มาจากทางเบตงบ้างตรงนี้เองก็เป็นการรับน้ำสองต่อแล้วครับแต่ปัญหาอีกอย่างนึงก็คือว่าช่วงเนี้ยมันจะทำให้การเข้าไปช่วยเหลือในส่วนของภาคส่วนต่างๆเนี่ยจะประสบ ความลำบากหรือไม่นะครับหรือจะต้องทำยังไงส่วนหนึ่งก็ต้องมารอลุ้นว่าในส่วนของพื้นที่ปัตตานีเองฮะหรือว่านราธิวาส ก็แม่น้ำบางส่วนนะครับ มันจะต้องรับน้ำเหนือมาจากข้างบนเพื่อที่จะ ไหลลงสู่ลำคลองแล้วก็ระบายลงไปสู่ปากอ่าวคือคือลงทะเลเมื่อไหร่ให้เกิดมีสภาพน้ำทะเลหนุนมันก็จะทำให้ไอ้ จำนวนจำนวนน้ำที่มันจะไหลลงทะเลเนี่ยครับทำไปได้ยากฉะนั้นมันก็เลยเกิด น้ำท่วมขังฮะขยาย พื้นที่ไปอย่างมาก ในส่วนตรงนี้เองนะครับ ในส่วนของการช่วยเหลือในส่วนของแม่ทัพเนี่ย ในการดูแลในส่วนของทัพภาคที่สี่หรือกรมนภาคสี่ส่วนหน้าเนี่ยมีแผนแล้วก็มีแนวการปฏิบัติยังไงในการรับมือกับอุทกภัยในครั้งนี้นะครับ แล้วก็แผนของการเข้าไปช่วยเหลือนะฮะเป็นยังไงครับ แล้วก็หลังจากนี้ต้องทำยังไงในเมื่ออพยพชาวบ้านออกมาจากในหลาย ๆ พื้นที่ที่เป็นพื้นที่วิกฤตน้ำท่วม ครับ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์สดๆกับทางพลโทสาติตระกุลตนาถแม่ทัพภาคที่สี่ครับ ในส่วนของพื้นที่จังหวัดยะลานะครับ โดยเฉพาะนราธิวาสตอนนี้ล่าสุดเนี่ยสถานการณ์น้ำท่วมเนี่ย เข้าสู่ขั้นวิกฤตมาก ในส่วนของการตอนนี้ครับทางแม่ทัพได้สั่งการไปยังไงบ้างแล้วครับ
คือใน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 ช่วงนี้นะครับในช่วงสัปดาห์นี้ได้ได้ได้ต่อเนื่องนะครับการทางอุตุนิยมวิทยาก็แจ้งเตือนในเรื่องของการฝนตกหนักในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือฝั่งอ่าวไทยและซึ่งตรงนี้นะครับก่อนหน้านี้นะครับในของกองทัพภาคสี่โดย กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่นะครับได้มีการบูรณาการร่วมกันนะครับในนามของกรมนภาคสี่ไม่ว่าจะเป็นทั้งตำรวจทั้งฝ่ายปกครองพลเรือนเนี่ยได้มีการแจ้งเตือนล่วงหน้าไว้แล้วขั้นตอนหนึ่งนะครับมีการแจ้งเตือนว่าให้ทุกหน่วยนะครับในพื้นที่ในทุกทั้งสิบสี่จังหวัดเลยหรือว่าทั้งสามจังหวัดสี่อำเภอจังหวัดสงขลานั้นให้มีการเตรียมพร้อมความพร้อมในเรื่องของกำลังพลยุทโธปกรณ์ต่างๆพร้อมที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างทันท่วงที
อือฮึ อ่าฮะ
นะครับซึ่งก็เป็นไปตามตามจริงที่อุตุนิยมวิทยานั้นมาว่าในช่วงสองสามวันมานี้ฝนตกตลอดเวลาตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
ฮะ
แล้วก็ น้ำท่วมอย่างแรงและประกอบกับน้ำหลากมาจากฝั่งประเทศมาเลเซียอย่างเร็วด้วยและแรงด้วยนะครับประกอบกับทะเลอ่าวไทยในพื้นที่หนุนที่สูงขึ้นมาอีกเพราะฉะนั้นทำให้เกิดการน้ำมีการน้ำท่วมในหลายๆพื้นที่ในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเฉพาะที่หนักที่สุดก็คือตอนนี้ในพื้นที่ของจังหวัดนราธิวาสพื้นที่ของยะลานะครับตอนนี้พื้นที่ปัตตานีก็ยังยังยังมีบ้างนะครับแต่ว่าผมว่าอีกไม่นานไม่เกินไม่กี่วันนะครับเพราะว่าน้ำก็จะหลากจากยะลาจะไหลไปออกสู่ทะเลโดยต้องผ่านไปที่จังหวัดปัตตานีนะครับซึ่งตรงนี้นะครับในช่วงช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับเราได้มีบูรณาการร่วมกันนะครับผมได้เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านผู้ว่าการตำรวจภูธรต่างๆเนี่ยให้นำทุกคนเนี่ยทุกส่วนเนี่ยที่มีเรามีอยู่ลงช่วยเหลือให้กับพี่น้องประชาชนได้ทันท่วงทีสิ่งที่ผมได้ดำเนินการสั่งการไปก็หนึ่งอันดับแรกนะครับจะต้อง
อืม ครับ อืม ครับ
นำนะผู้ป่วยที่ติดเตียงนะครับ
อือฮึ
ออกนอกพื้นที่นะครับผู้ผู้ป่วยติดเตียงนะครับคนชรานะครับเด็กและผู้หญิงนะครับที่ช่วยเหลือตัวเองลำบากและยากมากนำให้ออกนอกพื้นที่ให้ได้เร็วที่สุดก่อนนะครับในอันดับแรกนะครับแล้วก็ประสานทางจังหวัดนะครับให้เปิดศูนย์อพยพศูนย์พักพิงศูนย์พักคอยเพื่อให้พี่น้องประชาชน
ฮะ
ที่เราอพยพออกมาจากพื้นที่ที่เกิดน้ำท่วมนั้นได้มีที่อยู่อาศัยก่อนในขั้นต้นนะครับประสานงานกับทุกภาคส่วนนะครับ
อือฮึ
ทางจังหวัดนะครับได้มีการร่วมกันได้มีการทำข้าวกล่องอาหารทางของทหารได้มีการจัดรถครัวพระราชทานออกไปช่วยเหลือเตรียมการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับผม
ในส่วนของชาวบ้านเองในหลายพื้นที่นะครับ ตรงนี้ก็ยังมีความหวาดกลัวและหวาดผวาว่าไอ้ส่วนของน้ำหลากที่เป็นน้ำเหนือนะฮะถ้าเกิดมีฝนตกซ้ำขึ้นมาอีกเนี่ย มันจะยิ่งสร้างความกังวลให้กับชาวบ้านในตรงนี้เองทาง ส่วนของเจ้าหน้าที่ทหารหรือว่าภาคส่วนอย่างต่างๆเนี่ยเรามีการติดตามสถานการณ์ล่วงหน้าหรือว่ามีแนวทางในการช่วยเหลือ รับมือตรงนี้อย่างไรบ้างครับ
คืออย่างนี้นะครับผมได้ได้ให้สายด่วนไปให้กับพี่น้องประชาชนในทุกพื้นที่นะครับว่าสายด่วนพี่หมูมีหลายเบอร์ไม่ว่าจะเป็นเบอร์ของแม่ทัพโดยตรงเองสายด่วนแม่ทัพเองสามารถโทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะว่าพื้นที่ใดที่พี่น้องประชาชนเดือดร้อนและพื้นที่ใดที่ยังไม่มีเจ้าที่เข้าถึงนะครับซึ่งผมต้องยอมรับจริงๆว่ากำลังพลที่เรามีไม่ว่าจะเป็นกำลังพลของทหารตำรวจฝ่ายปกครองยุทโธปกรณ์ต่างๆเนี่ยบางครั้งบางจุดพื้นที่เราก็ยังไม่สามารถเข้าถึงได้เพราะเนื่องจากว่าสภาพอากาศปิดนะครับน้ำเชี่ยวหลากต่างๆพวกนี้แต่เท่าที่ผมตรวจสอบดูเมื่อตอนค่ำวันนี้นะครับในพื้นที่ของจังหวัดนราธิวาสส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะสามารถนำพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนนั้นออกมาจากในพื้นที่ได้ผมคิดว่าว่ามั่นใจได้เกือบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ที่เหลืออยู่บางส่วนอีกไม่ไม่กี่ครอบครัวนั้นเราสามารถติดต่อได้อ่าเขายังไม่อยากออกมานะครับเพียงแต่ว่าเราส่งข้าวปลาอาหารส่งให้เขาในพื้นที่อยู่แล้วครับซึ่งตรงนี้ผมก็มั่นใจว่าในห่วง สองสาม วันนี้หากมีฝนตกไปอีกแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้สามารถที่จะนำพี่น้องประชาชนออกมาสู่ในที่อยู่ในที่ปลอดภัยได้เลยครับผม
ในส่วนของพื้นที่น้ำท่วมเองนะฮะตอนนี้เราจะเห็นภาพตามโซเชียลต่างๆหรือว่ารายกลุ่มในพื้นที่มีการส่งต่อกันเนี่ยจะเห็นว่าในส่วนของเจ้าหน้าที่เองไม่ว่าจะเป็น หน่วยกำลังทางทหารอสหรือว่าตำรวจที่เข้าไปตั้งฐานตั้งสกอยู่ในพื้นที่อะไรพื้นที่ก็เกิดประสบปัญหาน้ำท่วมนะฮะแต่อีกส่วนก็ต้องช่วยชาวบ้านด้วยตรงนี้เหมือนกับว่าต้องทิ้งปล่อยให้ฐานหรือว่าหน่วยนะครับอยู่ภายใต้น้ำนะฮะเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านก่อนตรงนี้เองแม่ทัพ ได้มีการวางแผนหรือว่ามีได้การมีมีการสั่งการเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับคืออย่างนี้ครับนอกในพื้นที่ครับนอกจากว่าพี่น้องประชาชนยังยังยังประสบปัญหาในเรื่องของน้ำท่วมฐานของกำลังพลของเราก็ประสบปัญหาเหมือนกันแต่ทั้งนี้นั้นนะครับเราเราเรามีขีดความสามารถในการดูแลของตัวเองเราได้นะทั้งนี้นั้นในส่วนของเราดูแลในพื้นที่ของตัวเราก่อนแล้วเมื่อของเราแล้วสามารถดูแลได้แล้วเนี่ยเราก็จะสามารถนำกำลังพลในส่วนที่เหลือตัวที่ เหลือจากที่เราดูแลตัวตัวในฐานของเราแล้วเนี่ยนำออกไปช่วยพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลครับ เราจะส่งคนเข้าไปถึงแม้ว่าเราจะมีความยากลำบาก ไม่ว่าจะเป็นฐานของตำรวจฐานของชกตฐานของทหารนั้นมีความยากลำบากแต่เราก็มีการจัดระบบในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้เป็นอย่างดีและสิ่งสำคัญก็คือพี่น้องประชาชนทุกคนต้องปลอดภัยครับผม
ครับสุดท้ายแล้วฮะแม่ทัพจะฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนที่ประสบ ปัญหาความเดือดร้อนจากน้ำท่วมตอนนี้อยู่หรือต้องการที่ จะให้เข้าไปช่วยเหลือเนี่ยมีวิธีการหรือช่องทางที่จะติดต่อมายังหน่วยแต่ละพื้นที่อย่างไรบ้างครับ
นะครับผมก็อยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนในทุกพื้นที่นะครับตอนนี้ทางรัฐบาลนะครับทางกองทัพบกให้ความสำคัญอย่างมากในเรื่องของการที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับวันนี้ท่านผู้บัญชาการทหารบกได้สั่งการว่าจะต้องระดมสรรพกำลังทุกชนิดนะครับโดยร่วมกับทุกภาคฝ่ายทุกส่วนราชการให้ในนามของกองบัญชาการรักษาความมั่นคงภายในนะครับในพื้นที่ภาคสี่นะครับช่วยดูแลพี่น้องประชาชนให้ให้ดีที่สุดให้เร็วที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องประชาชนว่า ใจเย็นๆนะครับเราจะเจ้าหน้าที่ของเราทุกส่วนจะรีบเข้าไปหาช่วยพี่พี่น้องประชาชนอย่างทันท่วงทีถ้าติดขัดตรงไหนให้เบอร์โทรศัพท์มาตามที่เบอร์ที่ผมให้ไว้ในทุกพื้นที่เลยครับผมมั่นใจว่าจะได้รับการช่วยเหลือจะได้รับการตอบสนองอย่างทันท่วงทีนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้พี่น้องพี่น้องประชาชนทุกส่วนนั้น มั่นใจนะครับว่าเราจะได้ช่วยได้ทันท่วงทีและขอให้บางครั้งบางจุดนั้นเราอาจจะเข้าถึงช้าหรือว่าสภาพอากาศสภาพน้ำหลากนั้นนั้นเราเข้ายากนั้นขอให้รอนิดหนึ่งเราไม่ทิ้งเพราะผมยืนยันว่าไม่ทิ้งเพราะนั้นใจเย็นๆในส่วนเรื่องอาหารการกินนั้นตอนนี้ผมได้สั่งการไปแล้วว่าเรื่องให้ผลิตข้าวกล่องให้เร็วที่สุดนะครับเริ่มผลิตตั้งแต่วันนี้พรุ่งนี้เช้าเราสามารถแจกจ่ายได้มื้อเที่ยงมื้อเย็นเราก็สามารถแจกจ่ายได้นะครับเพราะนั้นมีอะไรนะครับเบอร์โทรศัพท์การติดต่อสื่อสารที่ผมให้ไปโทรมาได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผม
โอเค ขอบคุณขอบคุณแม่ทัพมากครับครับนี่ก็เป็นในเรื่องของการรายงานสถานการณ์ ล่าสุดนะครับโดยการสัมภาษณ์สดจากทางแม่ทัพนะครับท่านเองก็ได้มีความห่วงใยแล้วก็ มีการเตรียมการนะฮะ โดยเฉพาะตอนนี้เองทางทบฮะผบทบก็สั่งหน่วยในพื้นที่นะครับระดมสรรพกำลังทุกชนิดที่เรามีอยู่นะครับลงไปช่วยเหลือร่วมกับทางฝ่ายปกครองหรือว่าตำรวจอะไรต่างๆเพื่อที่จะ ให้ประชาชนนะครับได้รับการช่วยเหลือเร็วที่สุดนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะ ให้ทางเจ้าที่เข้าไปช่วยเหลือเป็นการแจ้งพิกัดอะไรต่างๆนานาเนี่ยเพื่อให้เข้าไปช่วยเหลือได้ทันการก็สามารถติดต่อได้ทาง เบอร์โทรศัพท์ที่เราขึ้นไว้ให้นี้นะครับก็ ทางแม่ทัพเองเมื่อกี้ท่านก็บอกแล้วว่ามี ในส่วนของหน่วยกำลังที่คอย standby ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับไม่ต้องกลัวว่า จะไม่ได้รับการช่วยเหลือนะครับมีอะไรก็โทรไปตามเบอร์นี้ได้นะครับสุดท้ายแล้วฮะมีคืบหน้ายังไงนะครับทางโบ๊ะบ๊ะขยี้ข่าวกับบาสก็จะมานำเสนอในช่วง ของเหตุการณ์น้ำท่วมเนี่ยครับเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตาม